สวัสดีครับทุกคน นะ ก็กราบสวัสดีกัน อีกนะครับผมนะครับวันนี้ก็อยู่กับเกม Free Fire นะครับ ก็ขอโทษทุกคนนะครับผมก็ ไม่ได้ลงคลิป Free Fire ให้ดูเลยห่างหายเกม Free Fire เป็น ไปเยอะมากแบบนานมากเลยครับ นานจริงๆไม่รู้จะ ลงหรือไม่ลงครับก็ห่างหายครับ วันนี้ก็อยู่ในเกมครับผม สังเกตครับผมวันนี้ก็แบบ ก็รวยครับดูเพชรดิครับก็มีอยู่ 1,000 นะครับ 1,000 เพชร แล้วทีนี้ เรา จะ มา เก็บให้หมดเลย แล้ววันนี้เราก็จะมาสุ่ม กิจกรรมใหม่นะครับผมนะ ก็กิจกรรมอะไรนั่นหรอ อะไรวะ เนี่ยครับผม วันนี้ผมจะเอา ท่าให้ ก็เป็นท่าหัวใจนะครับเนี่ย ดูกันนะ ก็แบบเป็นท่าแบบ ก็ท่าแบบหัวใจผมแตกสลายฮะมุง อะไรประมาณนี้นะครับนะ โอเคครับผมเริ่มก่อนเลย ไม่มีคูปองว่ะ จัดสัก10ละกัน ไป เฮ้ย โอ้โหตกใจครับ ก็ได้ชุดครับผม ได้อะไรอีก ได้เสื้อครับโอ้โห ไปอีกครับ อะไรมาขั้นขวาง อะไรครับนะ ไม่สนครับจังหวะนี้250ผมต้องได้ เฮ้ยเกินไปไม่ออกเนี่ย ก็เหมือนเดิมครับ10กล่องไปเลย อะไรอ่ะ โอ้โห หมวกเฮ้ยอะไรอีกครับ ทรงผมไม่ออกว่ะ เพชรไม่พอครับ โอ้โหไม่ออกแค่เลย อยากได้ทำไมไม่ออก โอ้โหอยากได้ท่าครับ ทำไมไม่ออก มาชุบ
True control is controlling your environment.
เลเวล ลองตัวใหม่ครับ เมื่อใช้งานได้พอจะค่อยๆฟื้นฟูความ ทนทานอ๋อ อะไรประมาณนี้เนาะ เฮ้ย
True control.
เพชรมันเหลืออีกแค่200อ่ะ ซื้อตัวละครได้ปะ โอ้ไม่ได้ว่ะ ไม่ได้ครับ ทำอะไรดี สุ่มปะ คือไม่ สุ่มปืนใหม่ไปเลย อันนี้ปืนอะไรอ๋ออันนี้ไม่ชอบ มีปืนอะไรบ้าง เฮ้ย เฮ้ย สุ่มอันนี้ไง ลัคกี้รอยัล ได้ครับผมก็มีท่าใหม่ครับไปเลยก็เผ็ด ผมไม่สน โอ้โห ไปครับ ไม่สนครับ โอ้โห ไปอีกครับ 99ขอหน่อย โอ้โห ไม่ออกให้ผมเลยอ่ะ อะไรนี่ก็กิจกรรมใหม่อีกแล้ว ล็อกละกัน2อันนะ โอ้ ไม่ได้อะไรเลย โอ้โห เศร้าใจครับ ไม่ได้อะไรเลย นี่ก็สเก็ตบอร์ด ใช้นี่ละกัน แฟชั่น กางเกงอ๋อ อะไรครับเนี่ยสุ่มเลยไม่เคยได้เลย คลิปน่าเศร้าเหลือเกินครับผม โอเค ก็สำหรับคลิปนี้ก็เพียงเท่านี้แหละครับ ก็ <coughs> เอาใหม่ครับผมก็สำหรับคลิปนี้ก็ไว้เพียงเท่านี้นะครับผมนะ เดี๋ยวเราเจอกันคลิปใหม่นะครับผมคลิปอะไรเดี๋ยวผมก็จะมาอัดให้ดูอีก นะครับผมแล้ววันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับ ก่อนจะลาก็ อย่าลืมกดติดตามนะครับ กดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยละกันนะ ไปแล้วนะครับ เจอกัน